เอาละค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเราไปแลเรื่องนี้กันว่าค่ะที่เทศบาลตำบลรัศดานะคะดำเนินการสร้างความรู้ความเข้าใจด้านการอนุรักษ์พลังงานให้กับประชาชนในเขตตำบลรัศดากัน ไปแลกันในเรื่องของเตาประหยัดพลังงาน เตาซุปเปอร์อั้งโล่เป็นพันธุ์พืชนะคะ ไปแลในสกู๊ปสร้างไทยไปด้วยกันค่ะ
เตาซุปเปอร์อั้งโล่นะคะ
เทศบาลตำบลรัศดาได้เล็งเห็นความสำคัญของการอนุรักษ์และประหยัดพลังงาน จึงได้จัดโครงการส่งเสริมการใช้เตาประสิทธิภาพสูงหรือเตาซูเปอร์อังโล เพื่อเป็นไปตามนโยบายของผู้บริหารและหลักการในการพัฒนาชุมชน พัฒนาองค์ความรู้ด้านพลังงาน และสร้างประสบการณ์ให้กับอาสาสมัครพลังงานชุมชน ผู้นำชุมชนและเครือข่าย เพื่อพัฒนาชุมชนท้องถิ่นโดยมีงานส่งเสริมพัฒนาชุมชนฝ่ายสังคมสงเคราะห์กองสวัสดิการสังคมเทศบาลตำบลรัศดาเป็นหน่วยงานหลักในการขับเคลื่อนโครงการร่วมกับสำนักงานพลังงานจังหวัดภูเก็ตเป็นการสร้างเครือข่ายการอนุรักษ์พลังงานในมิติต่างๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการใช้เตาที่มีประสิทธิภาพสูงถือเป็นจุดเริ่มต้นในการที่จะสร้างแนวคิดและตระหนักถึงการอนุรักษ์พลังงานให้ชาวบ้านในพื้นที่เทศบาลตำบลรัศดามีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของการอนุรักษ์พลังงานการประหยัดพลังงานในรูปแบบต่างๆเข้ามามีส่วนร่วมและเป็นแบบอย่างที่ดีลงไปสู่ชุมชนและครอบครัวขยายผลสู่วงกว้างมากขึ้นและต้องการให้อาสาพัฒนาชุมชนอาสาสมัครพลังงานชุมชนเป็นตัวแทนของคนในชุมชนได้มาแสดงความคิดเห็นร่วมกัน
พลังงานจังหวัดและทางผู้บริหารทางเทศบาลตำบลรัศดาเล็งเห็นความสำคัญตัวนี้ที่จะให้คนในชุมชนตำบลรัศดามาเรียนรู้การใช้พลังงานอย่างประหยัดและมีคุณค่าความเป็นอยู่ของประชากรในชุมชนรัศดาก็ไม่ใช่อยู่ในระดับมหาเศรษฐีโดยมากอยู่หาเช้ากินค่ำเราเลยว่าทำอย่างไรทางผู้บริหารคิดว่าทำอย่างไรถึงจะให้ประชากรในตำบลรัศดาเรามีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นเลยร่วมกับพลังงานจังหวัดให้มาเรียนรู้การใช้เตาอั้งโล่หรือเตามหาเศรษฐีตัวนี้
เราต้องนึกย้อนหลังไว้ก่อนนะครับเมื่อก่อนรุ่นปู่ย่าตายายพ่อแม่เราปัจจุบัน จนถึงปัจจุบันนี้นะครับ เด็กรุ่นใหม่นี่ได้ลืมไปหมดแล้วเตาอังโล่ตัวเก่านั้นจะให้ความร้อนพลังงานที่มันความร้อนที่น้อยกว่าแต่เตาอังโล่รุ่นใหม่ที่ว่า ใช้วิศวกร ผลิตขึ้นเนี่ยครับมีความร้อนที่สูงกว่าซึ่งชาวประมง ส่วนใหญ่ก็ที่หากิน ในทะเลนะครับไปค้างคืนสองสามวันนี้จะต้องมีเตาอังโล่นี่เกือบทุกลำนะครับ เพราะใช้ปรุงอาหารเอาสิ่งที่เราได้เข้าร่วมอบรมวันนี้ครับไปไปไปบอกกับพี่น้องชาวชุมชนให้เรากลับเข้ามาใช้เตาอังโล่เพื่อประหยัดค่ารายจ่ายในครัวเรือน
สำหรับเตามหาเศรษฐีหรือเตาซุปเปอร์อังโลเป็นเตาที่พัฒนาขึ้นมาทดแทนเตาอังโลตามท้องตลาดทั่วไปมีประสิทธิภาพเชิงความร้อนมากกว่าเตาอังโลตามท้องตลาดถึง ยี่สิบ เก้าเปอร์เซ็นต์ หากตามบ้านเรือนหันมาใช้จะสามารถประหยัดไม้ฟืนและถ่านที่นำมาใช้เป็นเชื้อเพลิงได้ถึง ห้าร้อยถึงหกร้อย บาทต่อครัวเรือนต่อปี และช่วยลดการใช้แก๊ส แอล พี จี ในครัวเรือน กระทรวงพลังงานระบุว่าเตามหาเศรษฐีเป็นเทคโนโลยีพลังงานทดแทน ช่วยประหยัดและมีประโยชน์ สามารถนำไปใช้ในครัวเรือน หรือนำไปต่อยอดในการสร้างรายได้เสริม ขับเคลื่อนพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากอย่างยั่งยืน
มันต่างจากเตาอั้งโล่ที่ขายทั่วไปอยู่ท้องตลาดนะครับ ตัวเส้าตรงนี้นะครับสามเส้าตรงนี้นะครับ มันจะ ให้ห่างจากตัวหม้อเนี่ยไม่เกินหนึ่งนิ้ว มันจะทำให้ ลดการสูญเสีย ความร้อนนะครับ ความแตกต่างระหว่างจากเตาทั่วไปก็คือตัวรังผึ้งนะครับ รังผึ้งที่อยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือ จะมีความหนา กว่าก็คือ เกือบเกือบสองนิ้วนะครับ เพราะว่าปัญหาของคนที่ใช้เตาอั้งโล่เนี่ย รังผึ้งแตก ต้องซื้อใหม่ แล้วก็ รูนะครับ รูของรังผึ้งเนี่ยจะมีหกสิบสามรูนะครับ แล้วก็ จะเป็นรูที่เล็ก แล้วก็เป็นรูปตัว วี มันจะ มันต้องเป็นขี้เถ้าจริงๆก่อนถึงจะลงไปข้างล่างนะครับ ปากเตาเขาเรียกว่าปากเตาตรงนี้นะครับ จะมี ขนาดเล็กกว่า ทำให้การสูญเสียความร้อน ก็ น้อยลงครับผม
เมื่อเรียนรู้ตัวนี้แล้วเราก็สามารถเอาไปปรับปรุงใช้ในครัวเรือน หรือในร้านอาหารต่างๆร้านอาหารแล้วไม่ต้องร้านใหญ่ๆค่ะเพราะร้านใหญ่ๆเขามีเป็นนายทุนร้านที่ขายข้างทางอาหารตามสั่งเขาก็ประหยัดหนึ่งต้นทุนเมื่อเขาประหยัดต้นทุนลงมารายเอ่อเขาก็มีกำไรสูงขึ้นหรือเขาอาจจะเห็น แก่ผู้บริโภคซึ่งเป็นเพื่อนบ้านกันอยากจะขายห้าสิบเขาจะอาจลดลงมาเหลือสี่สิบห้าได้ค่ะเลยว่าตัวนี้เป็นประโยชน์สำหรับคนในชุมชนรัศดาค่ะ
ทั้งนี้เตามหาเศรษฐีหรือเตาซุปเปอร์อังโลวางจำหน่ายตามท้องตลาดหรือร้านค้าทั่วไปในจังหวัดภูเก็ตแล้ว อย่าลืมไปหาซื้อและใช้กัน เพราะว่าใช้แล้วเงินจะเหลือเยอะเป็นเศรษฐี สมกับชื่อเตามหาเศรษฐีนั่นเอง ทีมข่าว NBT ภาคใต้รายงานจากจังหวัดภูเก็ต
สนใจไหมครับน้องงอม
สนใจนะเดี๋ยวต่อเช้ามาหน้าดำแล้วหมดแต่จุดไฟ
ไม่ใช่สนใจเตา
สนใจเลย
สนใจพัสซีอิ๊ว
<laughs> นางพุงลันอยู่นะอ่ะก็น่าสนใจเตามหาเศรษฐีใช่ไหมแค่ภูเก็ตนะคะ
ครับ